หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ต้องรักษา
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับในช่วงของรายการนทพพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกันทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีโดยคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการได้สองช่องทางนะครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับในวันนี้นะครับมาติดตามกิจกรรมการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับทางหน่วยได้จัดเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้โครงการทหารพันธุ์ดีการเพาะพันธุ์ปลานิลจิรดาครับในการดำเนินการย้ายลูกปลานิลจิรดาจากกระชังอนุบาลลูกปลานำมาพักฟื้นในบ่อพักฟื้นลูกปลาจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวเพื่อเตรียมการแจกจ่ายให้กับประชาชนและโครงการพระราชดำริต่อไปครับณโครงการทหารพันธุ์ดีหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดอนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ มาต่อที่อีกหนึ่งกิจกรรมที่มีการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดกำลังพลเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยนะครับในการดำเนินการติดตามผลของการออกไข่ของเป็ดบาบารี่ภายในศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและดำเนินการเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านถังสองร้อยลิตรแบบแน่นอนเพื่อสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานต่อไปครับณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดอนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด และนี่คือทั้งหมดของข่าวประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา